สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก ninabeautyworld ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของเดือนธันวานะคะ เป็นช่วงแห่ง season นะคะ แล้วก็ความหนาวเย็นแล้วกันนะ ซึ่งวันนี้ค่ะนีน่าจะมาทำ Makeup How to นะคะ ซึ่งลุควันนี้นะคงจะแปลกตาไปไม่มากก็น้อยนะคะเนี่ยว่ามากเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นลุคแบบแนวฝรั่งหน่อย คือปีที่แล้วถ้าจำได้นะนีน่าแต่งลุค winter ที่ออกแนวเกาหลีนะคะแต่ในวันนี้ค่ะนีน่าจะแต่งลุค winter ที่ออกแนวฝรั่งหน่อย เพราะว่าเนี่ยจะมีแบบว่าเติมกระด้วยนะคะ แล้วก็จะแต่งตาให้ดูเป็น dolly ดูแบบเป็นตาโตๆเหมือนฝรั่งนะคะ แล้วเนี่ยก็ใส่เลนส์ให้เหมือนฝรั่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นแนว winter นะคะ แนวแบบว่าโทนอุ่น โทน warm tone นะคะ แล้วก็มีการทำผมหน้าม้าให้ดูเป็นฝรั่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ โอเค ถ้าอยากทราบแล้วว่าลุคนี้นีน่าแต่งยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ นีน่าจะเริ่มบำรุงผิวด้วยเจ้าตัว Olay Regenerist Miracle Boost Youth Pre Essence ค่ะ ตัวนี้ใช้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ เนื้อครีมบางเบามากๆจริงๆ แล้วก็ซึมซาบได้รวดเร็วนะคะ ทาไปปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ช่วยต่อต้านริ้วรอยได้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลงเป็นตัวแรกนะคะ จะช่วยทำให้มอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ต่อด้วย Olay Regenerist Microsculpting Cream นะคะ นีน่าจะใช้ตัว Day Cream ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Moisturizer ที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยกกระชับผิวนะคะ จะบอกว่าเนื้อครีมนุ่มลื่นมากๆนะคะ นีน่าก็จะใช้วิธีแต้มห้าจุดนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ ซึมซาบเร็วนะคะ เขาบอกว่าซึมสู่เซลล์ผิวได้อย่างล้ำลึกจริงๆนะคะ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มเด้ง แต่ว่าสมมติถ้าใช้เป็นประจำต่อเนื่องนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยนะคะ รูขุมขนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเราดูเต่งตึงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาลง base กันค่ะ นีน่าใช้ base ของ เอส เค ทู นะ ที่ตอนนู้นไปซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เลิศมากๆค่ะ ให้แต้มตรงจุดที่เราต้องการให้ผิวหน้าของเราดู pop out ดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็จะแต้มตรงหน้าผากนะคะ สันจมูก แล้วก็ตรงโหนกแก้ม แล้วก็ตรงคางนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ blend ให้ทั่วค่ะ ถึงขั้นตอนการลงรองพื้นแล้วค่ะ จะบอกว่าวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เพราะว่านีน่าใช้เซตตัวรองพื้นใหม่ทั้งหมดของ La Mer นะคะ เลิศมากๆนะคะ ตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ เป็นตัว La Mer The Soft Fluid Long Wear Foundation นะคะ มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ ด้วยนะคะ ใช้คู่กับแปรงของเขาเลยค่ะ blend ให้ทั่วหน้าให้เห็นครึ่งหนึ่งก่อนนะ จะบอกว่าผิวดูดีมากๆจริงๆนะคะ แล้วเนื้อบางเบา แล้วตัวบรัชก็แบบนุ่มมากๆนะคะ ให้ดูผิวหลังจากใช้ค่ะ ผิวดูดีดูเนียนมากขึ้นจริงๆค่ะ สำหรับ La Mer Foundation ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ เนี่ยก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ La Mer ตัวใหม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากๆ เพราะเป็นแบบ stick นะคะ หมุนขึ้นได้นะคะ นีน่าก็จะลงบริเวณตรงใต้ตานะคะ ตรงรอยสิวต่างๆนะคะ ที่เราต้องการจะปกปิดตรงร่องจมูกนิดนึงนะคะ เสร็จออกมาปุ๊บหน้าเนียนมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ปิดท้ายการลงรองพื้นผิวด้วยการใช้แป้งฝุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นเซตใหม่ของ La Mer เหมือนกันค่ะ เป็น The Powder นะคะ แล้วนีน่าก็จะใช้คู่กับแปรงที่มากับเขานะคะ ก็เป็น The Powder Brush นะคะ พอทาไปปุ๊บรู้สึกนุ่มละมุนมากๆ เพราะว่าตัว brush เขานิ่มจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยบางเบานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราดูใสดูเนียนมากๆเลยค่ะ มาถึงคิ้วกันบ้างนะคะ นีน่าก็จะใช้เจ้าตัวเดิมนะคะ เป็น Benefit Goof Proof Brow Pencil นะคะ มาวาดคิ้วค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะวาดให้โก่งเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องโก่งมากค่ะ ให้ยังเป็นตัวนีน่าอยู่เนาะ ก็ blend ให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ ตรงหัวคิ้วระวังนิดนึงนะคะ ให้สีดู blend เข้ากันนะ ไม่ดูแบบเป็นปืดอยู่ตรงหัวคิ้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นีน่าก็จะใช้ตัวมาสคาร่าคิ้วค่ะ ก็จะใช้สีตามสีผมของเรานะคะ สีอ่อนนิดนึงนะคะ ปัดให้ทั่วขนคิ้วเลยค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เท่านี้คิ้วของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่จะลง อายแชโดว์นะคะ วันนี้เราจะแต่งตาค่อนข้างเยอะนิดนึงเนี่ยก็จะลงตัว Eye Shadow Primer นะคะ อันนี้เนี่ยใช้ของ Urban Decay ค่ะ ก็ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็เลยมาจนถึงใต้ตานิดนึงด้วยค่ะ เพื่อให้ Eye Shadow ติดทนนานค่ะ มาต่อกันที่การลงสี Eye Shadow ค่ะ จะบอก Eye Shadow วันนี้เนี่ยตื่นเต้นที่จะพูดถึงมากๆนะคะ เพราะว่าน่ารักจริงๆนะคะ มาจาก Jill Stuart ค่ะ เป็นทั้ง Holiday Collection Limited Collection นะคะ แล้วก็เพิ่งวางขายเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เขามีให้เราเลือกใช้ถึง ห้า สีนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเนี่ยจะหยิบมาใช้แต่งตาทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ โดยที่สีแรกที่น่าใช้นะคะ เป็นสีเบอร์หนึ่งค่ะ ชื่อว่าสี Fairy Tweed นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ นี่น่าจะมาลงตรงทั่วเปลือกตาด้านบนนะคะ ตรงหัวตานะคะ แล้วก็ตรงใต้โหนกคิ้วด้วยค่ะ แล้วมาต่อกันที่สีที่สองที่น่าใช้นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ห้าค่ะ เป็นสีโทนน้ำตาลเบจนะคะ นี่น่าจะมาลงตรงปลายหางตานิดนึงนะคะ แล้วก็วาดกรอบออกไปให้ดูเป็นแบบว่าเฉียวเฉียววิงออกไปนิดนึง แล้วก็เลยไปจนถึงขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ตาดูเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นเป็น earth tone ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะนีน่าจะใช้สีเบอร์สี่นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสีโทนน้ำเงินนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวเนื้ออายแชโดว์จะเหมือนผ้าสักหลาดค่ะ เขาจะไม่ได้มีสีเดียวนะ จะเหมือนมี สองสาม สีปนกันนะคะ ให้ดูระเรื่อระเรื่อสวยงามมากนะคะ อันนี้เนี่ยนีน่าก็จะมาคัดเบ้านะคะ ตรงสีน้ำตาลที่เมื่อกี้เราลงไปนะคะ ให้เป็นขอบสวยงาม แล้วให้ตาดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อกันที่อายไลเนอร์กันเลยค่ะ วันนี้นีน่าใช้อายไลเนอร์สีดำสนิทของไอโกะนะคะ โดยวิธีการวาดนะคะ นีน่าจะวิงหางตาออกไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลากเส้นจากหัวตาไปสุดตรงหางตานะคะ ที่สำคัญวันนี้นีน่าแอบเพิ่มกิมมิคด้วยค่ะ ด้วยการใช้อายไลเนอร์เนี่ยแหละ มาวาดเป็นเส้นขนตาด้านล่างนะคะ ให้ดูมีขนตาล่างที่หนามากยิ่งขึ้น ให้ดูเหมือนตาฝรั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนีน่าจะเริ่มติดขนตาปลอมนะคะ เนื่องจากนีน่าต่อขนตาด้านบนอยู่แล้วนะคะ เนี้ยก็จะไม่ติดขนตาด้านบนใดๆนะคะ แต่ว่าขนตาด้านล่างนีน่าจะใช้ขนตาปลอมนะคะ จาก Dolly Wink ค่ะ แล้วก็ใช้กาวจาก D Up นะคะ พร้อมกับตัว Tweezer ของเขาค่ะ ก็ทากาวได้เลยนะคะ แล้วก็ติดขนตาล่างให้พยายามชิดกับโคนขนตาล่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะพอมันประกอบกับเส้นขนตาที่เมื่อกี้เราวาดแบบหลอกๆแล้วนะคะ ก็จะดูเหมือนตาฝรั่งแล้วก็ดูตาโตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาปัดแก้มกันค่ะ วันนี้นีน่าใช้ palette ที่น่าตื่นเต้นอีกแล้ว เป็น Hourglass นะคะ palette ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ชื่อว่าตัว Surreal Palette นะคะ เป็น Holiday สองพันสิบหก Limited Edition นะคะ ที่มีขายในประเทศไทยคือที่ Sephora ที่เดียวเนาะ เราก็จะเลือกสีออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ มาปัดบริเวณแก้มทั้งสองข้าง แล้วก็เลยมาจนถึงสันจมูกด้วยนะคะ จะได้ดูเหมือนแบบว่ามีเลือดฝาดแล้วก็หนาวจนจมูกแดงนิดนึงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะคะสำหรับลุคนี้เลยค่ะ คือการจุดกระปลอมนะคะ นีน่าจะใช้ตัว NARS Laguna นะที่เป็น bronzer นะคะ กับแปรงหัวเล็กๆนะคะ ค่อยๆจุดนะคะ เป็นเหมือนกระปลอมๆของเรานะคะ หรือว่า fake freckle นั่นเอง วิธีการจุดนะคะ ก็คือจุดตรงจมูกให้ถี่หน่อยนะคะ แล้วก็พอเรื่อยๆไปจนถึงแก้มเนี่ยค่อยๆห่างขึ้นห่างขึ้นค่ะ เท่านี้ก็จะได้ fake freckle ที่ดูธรรมชาติมากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วมาปัดไฮไลท์นิดนึงค่ะ ให้หน้าดู glow นะคะ อันนี้ใช้ของ Illamasqua นะคะ ปัดตรงบริเวณใต้ตาหรือว่าโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณสันจมูกนะคะ ให้ดูมีสันมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหนือปากแล้วก็ใต้คางค่ะ สุดท้ายมาลงสีปากกันค่ะ วันนี้น่าจะใช้ สอง สีด้วยกันนะคะ อันแรกเป็นตัว NARS Sarah Moon Collection ค่ะ ก็เป็น Collection Holiday ที่เป็น Limited ของ NARS เหมือนกันนะคะ สีนี้สวยมากๆจริงๆนะคะสำหรับลิปสติกอันนี้นะคะ ชื่อว่าสี Indecent Proposal ค่ะ เป็นสีอมน้ำตาลนะคะ ทาให้ทั่วริมฝีปากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นีน่าก็จะทับด้วยเจ้าตัว Clinique Pop Liquid Matte Lip Color นะคะ เป็นสีโทนนุดนูที่ชื่อว่า Cake Pop ค่ะ ให้ทับบริเวณตรงขอบปากนะคะ หลังจากนั้นค่ะใช้นิ้วของเราค่ะ ค่อยๆเกลี่ยแล้วก็ blend สีให้เข้ากันค่ะ ก็จะดูธรรมชาติแล้วก็ดูสีปากเป็นอินเตอร์ดูฝรั่งสุดๆเลยค่ะ ก่อนจะจบนะคะ นีน่าจะเอาไฮไลท์นะคะ มาลงอีกทีนะคะ บริเวณริมฝีปากด้านบนนะคะ ให้ปากดูเป็นกระจับแล้วก็รูปทรงสวยงามค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับลุคของวันนี้ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคในวันนี้ของนีน่านะคะ ก็เป็นลุค winter นะคะที่ออกแบบแนวฝรั่งนิดนึงนะคะ หวังว่าสาวๆคงชอบกันนะ ตัวนีน่าเองรู้สึกชอบมากเลย เพราะนีน่าไม่เคยแต่งหน้าแบบนี้มาก่อนนะคะ รวมถึงหน้าม้าแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คงแปลกตากันนะคะ อยากให้สาวๆไปลองทำตามกันดูนะ สนุกมากมายนะคะ แล้วก็ออกมาสวยงามแล้วก็เปลี่ยนลุคไปเลยด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมนีน่าทางช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ทาง ไอ จี นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beautyworld ดอท คอม ค่ะ แล้วถ้าใครนะคะยังไม่เคยดูคลิปที่ผ่านมาของนีน่านะคะ สามารถกดคลิกดูได้เลยนะคะ นีน่าขึ้นให้แล้วนะคะ มีทั้งหมด สาม คลิปให้เลือกดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Channel ของนีน่าด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย